ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่านะคะ คลิปนี้ก็เป็นการเริ่มนะคะ เริ่มมุงหลังคาแล้วนะคะ
ไปดู ไป ไปอีก
ดูไปอีก
ไป
อีกอีก
ไป
แก่ได้
ใจดันออกไป
เดี๋ยวไปห้องน้ำแถวไหน
ห้องน้ำในป่า
นี่ป่ะ
ห้องน้ำในป่าไร่ท้ายสุด ไม่ใช่ปางแกงปางกองโป
นะ
เอาจอดไป
ไม้
ต้องให้มุดเป็นรถปรับหา
งั้นต้องไปข้างในนู่น ข้างในนู่นด้วยนู่น ในตัวมัน
ไม่เอาแต่เอาตัวแรกไปก่อนจังหาได้
มีมอเตอร์ไซค์แล้วยาง
นี่ว่าจะว่า โอเคอยู่ เอา
เอาเลยแล้ว
ใส่ก่อนดอกแรก พี่ชัยใส่ก่อนดอกแรกใส่งอบกันเด้อ
สังกะสี
ใส่งอบ
เอาเอาคนมาให้
ขึ้นหลังคาแล้วนะคะ
เอาทั้งแปะตีตีเวลาเวลาจะยาว
ไปแล้วได้ดอกแรกแล้ว เอาเลยป่ะ
ตีเป็นใช่ป่ะตีนั่นเอาตอกตะปูเลยนี่ พูด ค่อยเขียงเด้อ เอาทุกวันเลยพี่
นี่ยังเนี่ยละภาษา
สองร้อยดอก
อันนี้
รับรถอันไม่มันเกาะ
ดูค่ะดูค่ะ
เอาแบบ
ได้เลยใช่ไหม
สอด
นี่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นี่บอก
ไอศครีมนะคะไอศครี
ใช่เขาทำแบบนี้พี่
เอาไว้ก่อนครับเอาไว้แน่
เอาด้ามค้อนตีเบาๆป๊อกป๊อกป๊อก
ให้มันสอดสังกะสีแล้วเขาจะเอาหัว
เนี่ย
นี่นี่สินี่
ลงไปครัวหน่อย
นั่นแหละ
ถอยไปไม้นั่งนะถอยไป พอแล้วยังไม่ยังมาแล้วอีบอซีร้อนนี่นะ ป๊าบ เจ้าประท่าเจ้าไปเหลือ ไอ้เสือจะต่อทุกร้อนนี่มันน่ะนะ
ใหญ่ๆครับ
เอาทุกร้อนเลย
ทุกร้อนเลยเปล่าครับ
ตะปูสองร้อยดอกอะอยู่อยู่แล้วเดี๋ยว ฟางห้าสิบฟาง ให้ผมบอก
ทายนี่แม่
นะ
ทาย
อ่ะพอฟื้น
เอาลงคลิปอยู่ได้เหรอ
เอาลงกับทายเราเป็นยัง
อยากก็ต้องกินไม่อยากก็ต้องกิน
ตอนมุ่ง
เดี๋ยว โน่นี่ เอาไหมครับ
เอาก่อนเลยครับยังไม่แล้ว
โอ้ย
อยากก็กินมาได้ดอก
<laughs> ครับผมเดี๋ยวจะเอาใส่ถังไว้ให้
ครับผม
เสือพาไป ขอถุงขยะใบย้าย ต้องใส่ถุงใบย้าย
ใส่ถูกร้อนเลยเนาะ
ตัวใดนุ
หนึ่งสามสองห้าสี่สาม
ทำไมถุงน้อยฮะ
มอง
เอา
ยายบ่ได้มีเบิ่ง
ก็ใส่ใบย้ายน่ะหนึ่ง
มันบ่มี เพราะว่าเราบ่มีมันก็น้อย
อู้บางเนาะแผ่นกะ ฮะ เอาลงอีกบ่เอาลงมาอีก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะคะที่ลงช่องได้เลย
เอียงแล้ว เอียงแล้ว
หลาน
ได้บ่ทางน่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มนะมุงสังกะสีแล้วนะคะ
ที่บ่
ขึ้นแผ่นแล้วนะคะ
นุ่นทางนี้แม่แม่นุ่น แผ่นที่สองแล้วนะคะกดโอ้ตอกเร็วมากเลย รับรองเสร็จภายในห้านาทีนะ อืม ทางก็ร้อนนะ
หนูไม่ต้องมองนะเดี๋ยวให้มาเดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่
บ่าวนุก็นั่งมองไอศครีมเอ๊ะจะได้ถึงมือข่อยบ่อะไรจะได้กินบ่
เออ เดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่มันละลายแล้ว
ทางอยู่บ่
บ่าวนุก็รอไอศครีมนะเมื่อไรจะตอกเสร็จเนาะไอศครีมละลายหมดก่อน
<laughs> มองแล้วมองอีกนะคะ
ลงมาเหลือแต่ไม้คือว่าหมอ
เบิ่งส่วนสังกะสีให้เด้อ โอเคบ่ ตรงกันบ่แม่
เอาแม่ผัดเร่งโทรศัพท์เลย
เอาลุงคนบ่อยมาเล่งสังกะสีนะนี่
โอเคบ่
โอเค โอเคมาสั้น
ลุงก็นั่งเล็งนะคะ
เอาเลยเอาเลย
ลุงก็ไปอาเสือ เขาไปหาลุงแล้ว เอาเขากินเป็นอยู่บ่ กินได้อยู่บ่ กินได้บ่
ยังบ่ เอาลงไปอีกนิดนึง โอเค หัวได้บ่
ข้าวเลย ไป
ตอกเร็วมากเลยนะทุกคน ตั้งแต่ห้าแล้วนะทุกคน ลุ้นไปด้วยกันว่าจะเสร็จภายในกี่นาที ห้านาทีหรือเปล่า ลุ้นกันจนเยี่ยวเหนียวนะ
เอานั่งร้านยกมาให้เพื่อนนะ ยกนั่งร้านกันกันมานะ
อื เร็วมากเลยครับทุกคนนะ
ตั้งไปก่อนเด้อมันไม่เกี่ยวของก่อน
ไปเดี๋ยวเลยดิ
ตัดบ่ได้ของเพิ่น
บางเนาะแผ่น
ความนี้ยังตัดบ่ได้ยัง
มัน หนากว่านี้มันเบิด มันมีแค่สองจุดนี่แหละสองจุดหกนี่แหละ ไปเอาหนานะเขาบ่มีด้าน
เบิดเข้ามา ลงมาอีก โอเคบ่ ได้บ่
เสร็จแน่นอน ภายใน นาทีนี้ เพราะว่าช่างระดับมืออาชีพนะคะสามสิบปีในการติดต่อ เอฟ ซี นะคะ โดยที่เลย ใส่เนี่ย นะคะ ร้านลุงพล ไปนะคะทุกคนเนาะเพราะเราไม่ใช่ช่างเนาะเราก็ รอลุ้นกันนะคะว่าจะเสร็จ
ค่ะคลิปนี้น้องก็ขออนุญาตคลิปเพียงนี้นะคะกราบสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นขั้นเป็นตอนเป็นฉากๆไปนะคะ
เริ่มแล้วควันเริ่มออกปาก
สวัสดีค่ะ